กันหน่อยดีกว่าฉันเมามาน้ำเองเนี่ยเรียนมากับนางตอนปีหนึ่งพอพักกลางวันก็ไปกินข้าวกันอยู่ดีๆนางก็ไปสั่งป้าคะเอาต้มยำกุ้งน้ำข้นเอาต้มยำกุ้งน้ำข้น
เอาต้มยำกุ้งน้ำข้น
หนูอยากได้ยินคำว่าต้มยำกุ้งน้ำข้น
อ่ะ
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
ให้มาน้ำไปฝึกพูดก่อน
How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็ก อาจจะมีพฤติกรรมและคำพูดที่ไม่ควรลอกเลียนแบบ เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการชะนีแจ่ม สวัสดีค่ะ มาน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะป๊อปปูล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มราวีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะกุ๊กกีค่ะ
ใช่ค่ะกุ๊กกี
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเมื่อกี้ค่ะแล้ววันนี้นะคะในรายการของเรารายการชะนีแจ่มก็จะทำให้ชะนีบนโลกใบนี้ทุกคนกลายเป็นชะนีแจ่ม
ผู้หญิงดูได้ผู้ชายก็ดูดีนะคะ ถ้าแบบหนุ่มๆดูก็จะได้เอาไปบอกแฟนๆอะไรอย่างนี้
ใช่และรายการของเรานะคะ มีทั้งทริคความสวยความงามเป็นตัวช่วยสำหรับทำให้ชะนีอย่างเรานะคะแจ่มขึ้นแบบชะนี
ค่ะแล้วก็เรื่องราวสนุกสนุกโป๊ะโป๊ะปังปังของพวกเราทั้ง 5 คนนะคะ
ค่ะ ดังนั้นห้ามพลาดกับพวกเราในรายการชะนีแจ่ม
EP นี้ขอเป็นแบบเมาส์มอยไปก่อนละกัน
พูดถึง
เราอะ
ความเป็นตัวตนของ
จะมาทำอะไรกันในแบบในรายการนี้นะคะ ถ้าพูดถึงชะนีแจ่มเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยจะมีเรื่องแจ่มไม่เหมือนกัน อย่างเราอะเราก็ว่าเราแต่งหน้าได้
แต่งสวย
เราแต่งหน้าได้
คือเราอะไม่ใช่คนสวยเว้ย
สวยเราสวย
สวยเราสวย
แต่เราอะแต่งหน้ามาแล้วอะเรารู้สึกว่าเราดูดีขึ้นนะรู้สึกว่าเรามั่นใจในเรื่องการแต่งหน้า คนอื่นล่ะมาน้ำยังไงจ๊ะ
ของเขาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำผม
นี่ของพี่อุ้ม
นี่ของพี่อุ้มอันนี้มาน้ำทำนะจ๊ะไม่ใช่เบาๆนะจ๊ะเนี่ยทำตั้งแต่ตี 4ทำตั้งแต่ตี 4ทำตั้งแต่ตี 4
แค่ตี 2
เย็นแต่ยังไม่คลายเลยอ่ะปุ้มหน่อย
ไม่อยากตอบยังไม่อยากตอบ
ปุ้มก็จะแบบแจ่มในเรื่องเต้นค่ะแต่
ดาว TikTok
วิ่งวิ่งวิ่งเนียนเด้งวิ่งวิ่งเนียนเด้งวิ่งวิ่งเนียนเด้ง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 
เดี๋ยวแล้วน้องเล็กเราอ่ะจำเรื่องไหนเออ เรื่องหน้าผากแล้วหนึ่ง
หนู
ยังไงคะ
ผมน้อย
น้องคะอันนี้ขนจักรแร้เป็นผิดที่เปล่า
อย่าว่าน้อง
บูลลี่
คือหนูอยากด่ พี่อะแต่หนูไม่กล้าเขาเป็นพี่หนูอะอย่างก่อนหน้าเนี้ยก็จะแบบแจ่มในเรื่องของเวลาไปร้านเหล้าเราก็จะเฉิดฉาย
หล่อนละหล่อนละคนสาย
เออพี่ล่ะอ่ะ
สุดท้ายแล้วเหรอ ขอไฟด้วยค่ะ
ไป
พี่ว่าพวกว่าหนูจำในเรื่องไหนกูตีนะกูตีนะ
ตีนะ
หนูว่าไม่ใช่เรื่องดีไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน
พี่มานาพูดหน่อยดิพูดให้น้องดีใจหน่อย
บ้าบ้าบ้า
อ่ะ
แจ่มในเรื่องบ้าก็ตลกไง
หนูว่าไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
เนี่ยเป็นคนสนุก
เป็นคนบ้าค่ะคนบ้าคือคนบ้าเนาะ
รู้จักเปล่าอยู่กับกีไม่มีเศร้ามีแต่รำคาญ
สรุปจำเรื่องไหนจ๊ะ
เฮ้ยถ้าบอกว่าเรื่องนั้นมันก็จะเกินไปป่ะ
เรื่องนั้นนี่เรื่องไหนจ๊ะ
เรียกว่ามันแจ่มในเรื่องแบบ entertain
ไหนๆเราก็มารวมตัวกันแล้วเนาะ
เผากันหน่อยดีกว่า
เฮ้ยจะดีเหรอ
คนจะได้รู้ตัวตนของเราว่าเราเป็นยังไงกันนะเขาจะได้ อยากติดตามเรามากขึ้น
พี่ถ้าเขาได้รู้เรื่องของเราเขาจะไม่อยากติดตามเรา
แม่มึงคนเราเดี๋ยวนี้เขาชอบดูอะไรตลกตลกอะสวยๆเขาไม่ค่อยดู
ก็ต้องไม่ใช่พวกเราแล้วป่ะเริ่มที่ใคร
หนูขอก่อน
พี่ก่อน
พี่ปุ้มอ่ะเป็นคนที่เป็นคนเดียวเลยที่หนูแบบพี่ปุ้มกินยาลดน้ำหนักไหม แล้วรอเลยรอมันเยอะๆ
โชว์หุ่นเลยค่ะ
อะไรนี่ก็มีอยู่เนี่ย
คือควรกินยาลดน้ำหนัก
พวกเราเป็นแดนเซอร์เวลาแบบส่งไซส์ชุดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถามมาในกลุ่มว่าอ่ะ
เอวเท่าไหร่
ชะนีขอไซส์หน่อยเอวเท่าไหร่อะไรทุกคนก็พิมพ์มาอก32เอว25สะโพก36อะไรก็ไปอีปุ้มมาอก32เอว22กินข้าวเปล่า
ไม่กินกินไง
นี่มีอยู่เทปหนึ่งพี่เต้นคู่พี่ปุ้มพอออกกล้องแล้วคือนางก็จะพอดีไงเพราะว่านางผอมพอออกกล้องได้พอดีแต่หนูอ่ะวันเกยตื้น
ต่อไปเป็นมาน้ำหน่อยฉันมองมาน้ำเอง คือนางอ่ะเป็นคนหน้าตาสวยค่ะ ทุกคนดู
เออสวย
หน้าหวานหน้าหวาน
คือนางอ่ะเป็นคนสวยแต่เรื่องหนึ่งที่มันขัดมากๆเลยของนางอ่ะคือนางพูดไม่ชัดคือเนี่ยเรียนมากับนางตอนปีหนึ่งอ่ะเรียนด้วยกัน แล้วทีนี้พอพักกลางวันก็ไปกินข้าวกันไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆนางก็ ไปสั่งป้าคะเอาต้มยำกุ้งน้ำข้นเอาต้มยำกุ้งน้ำข้น
เอาต้มยำกุ้งน้ำข้น
ต้มยำกุ้งน้ำข้น ป้าก็แบบที่เขียนว่าลูกไปเขียนมาแล้วนางก็เขียนออกมายังเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นเลยหรอคือแบบว่า ต้มยำกุ้งน้ำข้น
เห็นภาพ
เขียนออกมาก็เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้น แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ รถดับเพลิงมาน้ำเรียกว่ารถดับเพลิง กูก็บอกว่ารถดับเพลิงคืออะไรนางบอกว่าคือเรียกอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ไม่มีใครค้านด้วยว่ามันคือรถดับเพลิงนางก็เถียงกันเลยรถดับเพลิงรถดับเพลิงไม่ใช่หรอรถดับเพลิงไม่ใช่หรอคือแบบแต่ละอย่างที่
นึกออกนึกออก
อยากตีป่ะตอน
ไทย ticket major Thai chicken มา มันเอามาจากไหน
อายเขา
มันน่าจะเป็น feel แบบว่าอ่านแล้วเหมือนออกเสียงมาได้แบบเนี้ยก็เลยจำแบบเนี้ยหรือเปล่า
หนูอยากได้ยินคำว่าต้มยำกุ้งน้ำข้น
อ่ะ
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
เห็นไหม แม่เอาเรียกให้มานาไปฝึกพูดก่อน
โอเค
ของเรื่องของป๊อปหน่อย
หนูไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องพูดค่ะเพราะว่าหนู
อ้าวไม่มีได้ไงอะเรื่องน้องอะแล้วไม่มีใครเผาป๊อปเลยเหรอเป็นไปได้ไงอะน้องมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูไม่มีเรื่องเสื่อมเสียค่ะ
เออน้องจะไม่ค่อยมีเรื่องเสื่อมเสียเท่าไหร่
อุ้มละวี
หนูขอพูดหนูขอพูดหนูขอพูด
กี่ไว้ก่อนกี่ไว้ก่อน
เอาเหรอ
พูดเรื่องอะไร
หนูขอพูดเรื่องพี่
เขาพูดเรื่อง
เฮ้ยเรื่องพี่อุ้มอะเรื่องนั้นที่มีคนดู3 ล้านคนนะ ทุกคนเคยฟังเพลงอันนี้ปะ ตื้อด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 ื้อ คุกกี้เสียงไทย
ก็เป็นอะไรก็คือเต้นในร้านเหล้าเฉย
แล้ว
ด้วยความแดนเซอร์ค่ะมีเพลงอ่ะก็คือเต้นหมด
แล้วมันไม่ได้เต้นเล็กๆ get ปะ
ใช่มันเต้นเล็กๆไม่ได้พอเป็นแดนเซอร์มันต้องลายใหญ่ใช่ปะนี่ก็ลุกขึ้นเต้นปกติ ก็คือลุกขึ้นเต้นปกติแล้วเพื่อนอ่ะก็ถ่ายคลิปแล้วก็ไปลงใน Facebook
แล้วก็
3 ล้านวิวเลย
มากแล้วก็คืออยู่ดี
อยากแชร์ให้แม่เห็นนะ
ก็คือจะอวดว่ามีคนดู3 ล้านวิว
แค่นั้นไม่ได้มีอะไรคลิปนี้ก็ต้องมีคนดู3 ล้านวิวเหมือนกัน
เฮ้ย ฟัง
ต่อไปเจอกับคนเด็ดเลยค่ะ
คือ
เด็ดนะคะ
ต้มยำกุ้งน้ำข้น ทุกคนคือเขาอะเป็นคนสวย
สวยอ่ะมันเป็นคนสวย
หน้าแบบหน้าเก๋อะคือเป็นคนสวยคือเราพูดคำหยาบเลยว่าคือแบบสวยแต่แม่ง ลานน้ำพุที่ไหนนะหน้าเดอะสตรีทเหรอ
ที่ไหนไม่รู้
ที่ไหนวะ แล้วลานน้ำพุที่เราพูดถึงก็คือนางกระโดดลงไปเลยเว้ย
เพื่อนอะกำลังจะเดินกลับไปขึ้นแท็กซี่ใช่ป่ะแล้วมันมีบ่อน้ำพุหน้าเอสพนาดเคยเห็นป่ะหน้าเอสพนาดเลยนะ แล้วทีเนี้ยเพื่อนก็แบบเธอมาเดี๋ยวฉันถือกระเป๋าให้ถือโทรศัพท์ให้คือฉันก็แบบตัวเปล่าแล้วฉันก็แบบพร้อมกันเชียงแล้วอะ แล้วสระมันอยู่ตรงนั้นอะ พี่คิมก็เลยแบบเธอ ลง แล้วเข้าใจว่าเวลาเราเมาใครยุให้ทำอะไร มันเป็นสายแบบว่าถ้าเกิดไม่ทำอะคือเสียเชิงเลยนะ ก็พอลงไปปุ๊บลำหน่อยไหมอ่ะก็นี่เลย ลงไปในน้ำแล้วลำเลย
ท่านี้คือพร้อม
แล้วคนอื่นเพื่อนแทนที่จะแบบกรี๊ดขึ้นมาเดี๋ยวไฟช็อต ถ่ายคลิปกูนี่เลย
เพื่อนเพื่อนก็ไม่ห้ามเพื่อนก็ไม่ห้าม
ถ่ายที่ทุกคนวันรุ่งขึ้นค่ะเอสนาดบ่อนั้นมียาม3 คน มียาม3 คนไปเลยเฝ้าไม่ให้กลัวใครลง
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นตราบาปในชีวิตนาง
ถึงแม้ว่าเรื่องของชะนีแจ่มจะจบไปแล้วนะคะแต่อย่าเพิ่งกดหยุดนะคะเรามีทริคสาระดีๆมาให้ดู
แต่มีสาระจริง
ๆเห็นเราอย่างนี้เราก็มีสาระกันนะคะ
ติดตามต่อไปได้ค่ะห้ามพลาดนะคะ
โอ้
안녕하세요
สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ
กุ๊กกี้ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้หนูอันยองขนาดนี้แม่หนูก็ต้องสอนเพลงเกาหลีหน่อยปะ
เพลงที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี
ชินจ๊อ ออโต้เค
นั่นก็คือ
เพลงเด้อเดียงเราเล่น How you like that เป็นเวอร์ชันของพวกเรานะคะที่คนอื่นเนี่ยดูคลิปแล้วสามารถทำตามได้ได้ไหมได้เนาะ
ใช่ ง่ายมาก ไปค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวจะสอนง่ายๆเลยทีละ step คือหลายคนเนี่ยจะเต้นแค่ท่อนฮุกตอนแรกนั่งเงียบๆก่อนแล้วเราต้องเฉิดฉายตอนแบบ
เออ
<laughs> มาโอเค1 2 3 4 5 6 7 8โอเคแล้วดึงพี่อุ้มไป
ข้างหน้าหน่อยน้องไม่มีที่ละ
ไปดึง
ดึง
ฮะ
ร้องว่าอะไร
มันจะเป็นฮะ How
How
you like
you like
that เรามาจากนี่ใช่ไหม
เออ
เป็น5 6 7 และ 8 ดึงฮะ How you like that แต่ทุบ ทุบนี่นะทุบแล้วยืด
ทุบแล้วก็เอามือไว้ข้างนี้เลย
โอเค
ทุบแล้วยืดอ่ะ5 6 7 8
ฮึดฮะ
ฮะ
How you like that แต่แดทุบยืดตืดตืดตืด
สะโพกไปข้างซ้าย
ไหนดูนะคะ โอ้ แรงเลยมา5 6 7
ชี้เจ็ด
ชี้8
ชี้แปด
คุ้มคะชี้เข้าหรือชี้ออกคะ
ชี้ออก
เอาชี้ออกก่อนโอเคแล้วถึงจะแดดโอเค
อันนี้ไม่ต้องย่อนะหันประมาณ45 องศา
โอเค
เปิดไปข้างหลังเลย
อย่างนี้เหรอคะครูโอเค
แดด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  แดดโอเค โอเค
แดดไปแดดแดดแดดคอไปตามนิ้วใช่ปะคะ
ใช่คอไปตามนิ้วนะคะ
ไป แดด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 ตืดดืดดืด ตืดตืด
How you like
โอเค
เฮ้ยลงใช่ไหม
ลง
How you like that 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 ตึด
ไป
How you like 1 2
ไป แดด แต่แดดแดดสี่ไป5
3
6
เอาใหม่ไป1 2 3 4 5 6
9 7ตบ
9 7ปากแตก
5 6 7 8แดดถูกปะคะ
มันร้องว่าอะไร
แดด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 
แต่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 
เลื้อย
แต่
โอเค
แต่
เลื้อยลงแล้วก็แดดแดด เออเซ็กซี่จังวะ งงมาก
เสร็จแล้วปุ๊บยังไงต่อ
แล้วก็เก็บเปลี่ยนเป็น pattern แล้ว
ไลเก็บ
no no ฟุ้ง
อะไรนะอะไรนะ
น้อง no ฟุ้ง
ส่วนผมแล้วก็ร้องว่าอะไร
Look to now look at me ฮอ
Look at you now look at me
สองรอบผ่านมา5 6 7 8แดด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 ตืดตืด
แต่ สไลด์
no
ปัดผม
hey
สะบัดผม 9 9 9
ไป ชิด9 9 9ชิด9 9ไป เจเดเดแต่ แล้วมันก็จะเปลี่ยน pattern ใช่ปะเติร์ดไปโดดดึง กี่ทีคะพี่อุ้ม
5 8 1 7
ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8
8ยักษ์ อันนี้เป็นขาเฮ้ยไม่ได้
โอเคไป8 1 8 1เสร็จแล้วเอาขาออกใช่ปะ ตืด
ใช่
ตืด
ที่เป็นเข่า
แต่ว่าอันเนี้ยเปลี่ยนมือด้วยคืออันแรกอะดึงอย่างเดียว อย่างเงี้ย หน้ามันมาแล้วไง เป็นแบบดึงอย่างเดียว8 1ใช่ปะแล้วอันหลังก็เป็นไป ตืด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 เสร็จแล้วก็ How you like that
How you like that
แต่แบบ that แบบเล็กๆก็ได้แบบ that
เรามาลองเล่นพร้อมกันเลยค่ะ
อันนี้ก็กบนะ
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. You like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that now? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you